โค้ชด่วน เผยอาการพรพรรณ หวั่นสนามกัมพูชาทำวอลเลย์บอลหญิงไทยบาดเจ็บ ก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง DaoVolley ด้วยค่ะ โค้ชด่วนไม่หวั่นเตรียมแผนสำรองกรณีพรพรรณกัปตันลูกยางสาวไทย หายไม่ทันลุยซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม แต่กังวลสภาพสนามเจ้าภาพกัมพูชา ความเคลื่อนไหวของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดสู้ศึกซีเกมส์ สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศกัมพูชา วันที่ ห้าถึงสิบเจ็ด พฤษภาคม ล่าสุดโค้ชด่วนดนัยศรีวชรเมธากุล หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ออกมาอัปเดตอาการของพรพรรณ เกิดปราชญ์มือเซตกัปตันทีม ตอนนี้มีการเตรียมทีมมาสักระยะหนึ่งแล้ว สิ่งที่ต้องปรับก็คือ ผู้เล่นตัวหลักที่ไปเล่นในลีกต่างประเทศต้องมาปรับจูนกันใหม่ เนื่องจากเรื่องระบบการเล่นมีความแตกต่างกันอยู่ ซึ่งต้องอาศัยเวลาในการปรับจูน เพื่อให้เข้ากันได้อย่างเต็มที่ ถึงตรงนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจ ส่วนเรื่องอาการบาดเจ็บของพรพรรณ เกิดปราชญ์จริงๆได้ประเมินจากที่เจ้าตัวส่งมา และผลตรวจที่ส่งมาก็คงต้องมาดู หลังจากชมพู่กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เบื้องต้นทราบว่าไม่ได้มากเท่าไหร่ อย่างไรก็ตามหากชมพู่หายเจ็บไม่ทัน หรือประเมินแล้วว่าไม่สามารถลงแข่งขันได้ ในตำแหน่งมือเซตนั้นเราก็มีนักกีฬาเตรียมไว้แล้ว ซึ่งเราเตรียมนักกีฬาไว้สำหรับทดแทนกันได้ทุกตำแหน่งอยู่แล้ว คิดว่าไม่มีปัญหาอะไร ส่วนเป้าหมายเราคงหลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องรักษาแชมป์ไว้ให้ได้ เพื่อสร้างมาตรฐานของเราไว้ ตอนนี้ที่เป็นห่วงเรื่องเดียวคือเรื่องสนามที่ใช้ในการแข่งขัน เนื่องจากได้รับรายงานมาว่าสนามค่อนข้างที่จะไม่พร้อม ซึ่งหากไม่พร้อมจะมีผลกับนักกีฬาที่จะมีโอกาสได้รับบาดเจ็บได้ อีกทั้งช่วงปลายเดือน เรามีรายการใหญ่อย่างศึกเนชั่นลีกรออยู่ด้วย ดังนั้นเราแข่งไปด้วยเราก็ต้องดูแลนักกีฬาไม่ให้ได้รับบาดเจ็บไปด้วย เนื่องจากรายการใหญ่ที่รออยู่ มันจะมีผลต่ออันดับโลกสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถูกจับอยู่ในสาย เอ ร่วมกับมาเลเซีย อินโดนีเซีย เมียนมา โดยทัพนักตบลูกยางสาวไทยจะออกเดินทางไปประเทศกัมพูชา วันที่ เจ็ด พฤษภาคม เที่ยวบิน ดับเบิลยู อี ห้าแปดหก เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐสปอร์ต อย่าลืมกดติดตามช่อง DaoVolley เพื่อไม่พลาดเรื่องดีเรื่องเด่นในครั้งต่อไปค่ะ